สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ดวงรายสัปดาห์ครับ ยี่สิบแปด มิถุนาถึง สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ดาวประจำตัวคือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารอยู่ภพที่สี่ของดวงชะตานะครับ ได้ตำแหน่งมหัตถกรรมโกลาเลิกนะถือว่าตำแหน่งที่ดีนะอยู่คู่กับดาวศุกร์เห็นไหม ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ก็สวยงามครับเรียกว่าคู่มิตรอยู่ด้วยกันนะและดาวศุกร์ก็ดาวการเงินของท่านด้วย ดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นสี่ อ่าเป็นสี่และที่สำคัญนะเป็นราชาโชคอ่าถือว่าสวยงามอยู่กับดาวประจำตัวท่านเป็นคู่มิตรอ่านี่ถือว่าดีครับ ราหูนะครับมาจากภพลาภะมาอยู่ภพกระดุมพระอ่ามียังมีดาวพุธรบกวนอยู่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ หนึ่งนะครับวันที่สองนี่ย้ายแล้วดาวพุธจะย้ายวันที่สองกรกฎาคมนะครับดาวพระอาทิตย์ครับอยู่โยกหน้าดวงชะตานะพระอาทิตย์ก็เป็นราชาโชคอ่านี่ราชาโชคสองตัวนะครับ พระเกศอยู่ภพอรินะพฤหัสอยู่ลาภะนี่ยังให้เรียกว่าโชคลาภดาวแห่งคุณธรรมดาวแห่งบุญกุศลอยู่ในเรือนลาภะโชคลาภและดาวเจ้าเรือนลาภะก็มากระดุมพระนะ ดาวเสาร์ครับการงานยังมั่นคงแน่นปึกนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าพระจันทร์อยู่ภพลาภะนี่ <laughs> ทำไมไม่อยู่วันที่หนึ่งใช่ไหม พระจันทร์อยู่ภพลาภะนะครับ สามสิบ หนึ่ง สองนี่เข้าภพวินาศ อ่าลัคนาราศีเมษนะพอวันที่สามวันที่สี่ก็กลุ่มลัก เอาละทีนี้ พื้นฐานดวงชะตา ก็เรียกว่ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากจะเปลี่ยนก็คือดาวพุธครับ ดาวพุธนี่เจ้าเรือนสหัชชะเจ้าเรือนอริ นะ ดาวพุธจะย้ายวันที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องวันที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวกลับมาใหม่นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง เอาเรื่องดวงก่อนถ้าดวงดีอ่ะมัน เลขอะไรมันก็ถูกทั้งนั้นแหละนะ ดาวพุธนะย้ายเข้าภพที่สาม ดวงชะตาอย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับก็เริ่มไปเกษตร การเดินทางเพื่อนฝูงสังคมดูดีมีหน้ามีตาจะได้เพื่อนใหม่ นะจะได้เพื่อนใหม่ได้สังคมใหม่ๆมีคนหลากหลายมากหน้าหลายตาเข้ามาทำความรู้จักนะเพราะว่าดาวสหัชชะเนี่ยเป็นเกษตรและดูดิมีดาวปุตตะนะคือดาวอาทิตย์เนี่ยนะมาจากภพปุตตะ อยู่ตรงนี้เป็นราชาโชคซะด้วยเออก็เรียกว่าปุตตะเนี่ยคือของใหม่ๆเริ่มต้นใหม่เป็นลักษณะนี้อาจจะ ก็ดีในเรื่องของเขาเรียกว่าทั้งมิตรภาพ แล้วก็ความรักด้วยนะปิงปังปิงปังเพราะอะไรเนี่ยเห็นไหมดาวศุกร์กับดาวอังคารก็กอดกันเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าดาวกอดกันโบราณภาษาโหราเขาเรียกว่าดาว โดยหลักการแล้วก็เรียกดาวกุมกันใช่ไหมกุมกันทับกันนะแต่บางตำราเขาใช้คำว่ากอดนะมันก็ดูดีนะกอดกันทำไมมันกอดกันก็เขาเป็นคู่มิตร คู่มิตรศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาใช่ไหมงั้นตัวของท่านเองกับดาวศุกร์นะเจ้าเรือนปัตตนิอ่าเห็นไหมมาอยู่อย่างนี้กอดกันแถมยังได้ แถมดาวสหัชชะคือเพื่อนฝูงสังคมเจอคนใหม่ๆ ปุตตะนอกจากจะแปลว่าบุตรบริวารแล้วมันก็แปลว่าใหม่ๆสิ่งใหม่ๆรวมทั้งความรักครั้งใหม่ การเริ่มต้นครั้งใหม่ นะ ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลยเนี่ยเรียกว่าดวงชะตาก็เป็นอะไรที่ดีขึ้นมาแล้วยิ่งวันที่สองเนี่ยดาวพุธย้ายมาก็จบเลยก็ถือว่าโอเคเพราะอะไรรู้ไหม เขาไม่อยู่กับราหูไง นะพอพุธกับราหูเขาแยกตัวกันนี่ก็ทางใครทางมันนะอยู่กันก็กัดกันใช่ไหมนะพุธ เป็นสุนัขนะกัดพระราหูที่เป็นพ่อค้าเนี่ยมันก็คู่ขัดแย้งอ่ะนะพุธอันตพาลวิวาทราหูและราหูเขาเป็นลาภะของท่านไง เนี่ยที่ผ่านมาโชคลาภเนี่ยมันจะโดนขัดโดนขวางโดนอะไรมาตลอดพอวันที่สองก็ย้ายหนีไปแล้วนะถามว่าโชคลาภเป็นไงอ่ะเราก็ย้อนกลับไปดูวันที่หนึ่งสิ ก็ต้องบอกว่าลัคนาราศีเมษนี่ก็พูดตรงๆนะว่ามันก็ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่โดดเด่น ยังถือว่าไม่โดดเด่นแต่ถามว่ามีไหมมีครับเพราะว่าดาวพฤหัสเขาอยู่ เพียงแต่พอวันที่หนึ่งเนี่ยพระจันทร์ตกวินาศเนี่ยเข้าใจไหมพระจันทร์ตกวินาศแต่ก็ยังดีที่อยู่เรือนพฤหัสนะดาวพฤหัสมาเป็นลาภะนะเสียดายไงดาวพุธย้ายวันที่สองนะถ้าย้ายวันที่หนึ่งเนี่ยจะชัดเจนเพราะอะไรดาวเจ้าเรือนลาภะคือพระราหู มาอยู่ในเรือนการเงิน อันนี้ก็จะก็จะดีขึ้นแต่เผอิญเขาย้ายวันที่สองนะแต่ถามว่าไอ้ไอ้ที่ย้ายเนี่ยนะก็ต้องบอกว่า พุธก็ดูดีเลยทีเดียวแหละ คือจังหวะอย่างที่ผมบอกนะ ในช่วงวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกอะไรพวกนี้ถ้ามันมีดาวย้ายในช่วงนั้นน่ะ เขาเรียกว่าดาวดวงนั้นมีการเคลื่อนไหวไง ดาวดวงนั้นมีการเคลื่อนไหวถูกไหม ย้ายราศีนี่ยิ่งชัดเจน บางทีเขาย้ายทุกวันน่ะดาวบางดวง คือย้ายนวาง นะในหนึ่งราศีมีเก้าลูกนวางนั้นบางดวงอย่างพระจันทร์เนี่ย พระจันทร์เนี่ยวันหนึ่งย้ายทีสามสี่นวางเลย ฉะนั้น เนี่ยเวลาที่ดาวเขาเคลื่อนตัวดาวทุกดวงเคลื่อนตัวหมดอ่ะอยู่ที่ว่าเคลื่อนช้าเคลื่อนไว เพียงแต่ว่าอ่าอย่างวันที่หนึ่งเนี่ยอ่ะพุธย้ายวันที่สองฉะนั้นวันที่หนึ่งเขาก็ไต่เส้นแล้วนะเตรียมขยงเตรียมขยับเตรียมอะไรแล้วเตรียมจะเปลี่ยนที่อยู่แล้วเขากำลังจะไปเป็นเกษตร ฉะนั้นดาวพุธก็ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดานะถือว่าถือว่าดูดีนะดาวพุธนะอ่า อ่าวันที่หนึ่งอ่า ยี่สิบแปดวันจันทร์ใช่ไหม ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ หนึ่งนี่หนึ่งข้ามข้ามวันเสาร์มาเพราะว่าเราเรานับวันเฉยๆนะอ่าวันที่หนึ่งมันเป็นวันพฤหัสนี่ใช่ไหมวันพฤหัสอ่ะเราก็ดูก่อน วันพฤหัสนะก็จับที่ดาวพฤหัสดาวพฤหัส เดินถอยหลัง เออเดินถอยหลัง ก็ถือว่า ดาวพฤหัสก็ดูดีนะเพราะว่าเห็นไหมอยู่ในภพลาภะของท่าน เนี่ยวันพฤหัสอ่ะทีนี้เราก็ต้องไปตามสเต็ปนะดาวสีนะก็ก็มานะมาสองรอบแล้วใช่ไหมเออคราวที่แล้วออกวัน ออกวันอังคารใช่ไหมพฤหัสมาใช่ไหมออกวันพุธเป็นไงราหูก็มามาเหมือนกันแต่อย่างที่บอกครับเขาเรียกว่าจะมาในจุดไหนแค่นั้นเองนะ คือไม่มีใครรู้หรอกว่าสลากเนี่ย จะออกอะไรเป๊ะๆนะมันอยู่ที่ว่าจะจับดาวไหนจับอะไร แล้วก็ ก็เรียกว่าไปผสมไป ก็เรียกว่าคิดเองแล้วทีนี้มันอยู่กับดวงแต่ละท่านด้วยนะที่ผ่านมาก็ถูกก็บางคนก็โทรมาบอกมีทั้งถูกมีทั้งไม่ถูกครับทั้งที่ก็ฟังคลิปเดียวกันเลขเดียวกันนะแต่บางคนถูกบางคนไม่ถูกนะแต่ถามว่าเขาก็ก็คือตะก็คือสำหรับท่านที่เขาเรียกว่า เอ่อเชื่อใจอะเนาะอ่าก็ก็ดูก็ดูเล็กๆตามแต่อย่างที่บอกก็ไม่ต้องเชื่อผมนะหมายถึงว่าผมแค่เอาข้อมูลมาบอกเฉยๆนะครับข้อมูลมาบอกเฉยๆนะครับแต่ เอฟ ซี บางท่านเขาถูกเขาก็โทรมาขอบคุณมีน้ำใจอะไรนิดๆหน่อยๆก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าไม่ถ้าไม่ถูกนะมันก็เนี่ยแหละบางทีก็เสียดายนะเฉียดไปเฉียดมาอ่ะพฤวันพฤหัสใช่ไหมบริวารอายุเดชศรี ก็ก็ต้องตามถูกไหม สองงวดมาแล้วอ่ะ อ่าสองงวดมาใช่ไหมงวดนี้ก็ต้องก็ต้องตามไปอีกสักนิดหนึ่งแล้วดาวอาทิตย์เข้าไปแหละเขาเป็นราชาโชค แล้วเขาเป็นเจ้าเรือนปุตตะปุตตะมันก็คือการเสี่ยงโชคและเป็นราชาโชคด้วยและอยู่ภพนี้ก็ถือว่าดีเพราะโยกหน้าดวงชะตาก็ ก็ได้ <laughs> ก็ต้องบอกว่าก็ได้นะครับอ่ะ พุธอาทิตย์สวยงาม อ่านี่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับพุธอาทิตย์สวยงามทีนี้ สิบหกนาฬิกาของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสิบหกกรกฎาคม ลัคนาจะอยู่ที่พิจิก คราวที่แล้วเนี่ยแหมไปเน้นดาวจันทร์เพราะคิดว่าจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลักษณ์ถูกไหมหารู้ไหมเนี่ย ลัคนาเขาอยู่ราศีตุล ดาวศุกร์ก็มาเลขหกเห็นไหมราหูมาศุกร์มาอาทิตย์มาคราวที่แล้วอ่ะ คราวที่แล้วราหูมาเห็นไหมราหูศุกร์อาทิตย์นะมามาบนฟ้าเลยนะครับก็นี่แหละนะครับ ทีนี้ก็ลัคนาพิจิกอ่าคราวนี้เรามีบทเรียนแล้ว นะเขาออกเขาออกตัวลัคนาเลยลัคนาพิจิก คืออะไรพระอังคารครับ นะพระอังคารก็คือตัวท่านเห็นไหมพระอังคารเขาอยู่อย่างนี้ ฉะนั้น เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลัคนาคือลัคนานี่ไม่ใช่ลัคนาราศีเมษนะลัคนาเวลาที่เขา ออกอ่ะนะเวลาที่เขาออกเนี่ยลัคนาเขาอยู่พิจิกเนี่ยหกโมงเช้าตรงนี้ไงหกโมงเช้าที่มิถุนว่าพระอาทิตย์สถิตตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยสี่โมงเย็นก็จะมาอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ยพอลัคนาพิจิกเนี่ยดาวประจำตัวเขาคือ ดาวอังคารที่ดาวอังคารอ่ะดีไหมดีครับเพราะอะไรเป็นอุดมเกณฑ์ของลัคนาพิจิก นะ กีตะสัตตะต้อง องค์เกณฑ์ นะก็เรียกว่าสวยนะเป็นอุดมเกณฑ์สวยงามนะครับ กีตะคืออสุรินทั้งภูมินสหัสพันธ์ ปัตตนิสุภอันเห็นไหมวินาศนั้นอุดมเกณฑ์ดาวอังคารได้อุดมเกณฑ์ นี่ฮะนะผมจะบอกเลยว่าเรียงเลยนะเรียงเลยนะ เนี่ย ตั้งแต่พระราหูอาทิตย์อังคาร อ่าราหูอาทิตย์อังคารถือว่าดูดี ถือว่าดูดีนะครับราหูดูดีไงเล็งไง เขาเล็งไง เขาเล็งลัคนาเวลาเวลาที่ออกใช่ไหมคราวที่แล้วราหูมาเป็นสีแต่คราวนี้ไม่ใช่แต่คราวนี้เขาเป็นองค์เกณฑ์เล็งลัคนาพิจิกอังคารเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ย คู่นี้ก็ถือว่ามีนัยยะ อ่ามีนัยยะแล้วดูดิราหูก็อยู่ภพการเงินนะดาวอังคารก็อยู่ตรงนี้ของท่านด้วยก็โอเคครับนะก็ประมาณนี้นะอ่าวันที่หนึ่งนะครับก็เน้นๆแล้วนะจริงๆโอ้โห มัน ทุกดวงมันมันมีโอกาสหมดแหละ นะครับแต่นี้ก็เดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหบอกหนึ่งถึงเก้ามันก็ออกแน่นอนใช่ไหมอันนี้เราก็มาประมาณนี้แหละสวยๆนะหนึ่ง สองสาม สามตัวอ่ะพุธอีกตัวสี่ นะครับก็ลองไปจับกันดูนะจริงๆผมชอบพฤหัส พฤหัสพักไงนะพักถอยหลัง ถอยหลังเนี่ยมาแต่ว่าอย่างที่บอกพฤหัสเขาเขาถอยหลังหลายเดือนเลยแหละ เขาถอยหลังหลายเดือนเลยเนี่ยก็จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ ยังไงก็ต้องติดสอยห้อยตามเผื่อไปด้วยนะครับเพราะว่าดาวพักเนี่ยออกนะส่วนใหญ่จะออก นะแต่ว่าทีนี้เขาไม่ได้พักแบบ อ่าอย่างดาวพุธถ้าพุธพักนี่ออกสูง พุธพักนี่ออกสูงเพราะอะไรดาวพุธเนี่ยจะพัก แป๊บเดียวไงแล้วถ้าเกิดมันช่วงใกล้ๆเวลาเนี่ย มีโอกาสนะแต่อันนี้พุธไม่พักนะข้าม มีอาการงั้นพุธก็สวยพุธดีอ่ะพุธอ่ะพุธเนี่ยอาทิตย์เนี่ยถือว่ามามาดีเลยแล้วก็ราหูกับอังคาร นะครับทีนี้ก็อย่างที่บอกครับไป ไปผสมปนเปไปบวกไปลบไปคูณไปหารเอาที่สบายใจนะครับเอาที่สบายใจของท่านนะถือว่าก็ ดูดีเลยทีเดียวแหละนะครับ อ่ะ ภาพรวมดวงชะตาลัคนาราศีเมษนะทุกอย่างยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่เป็นนัยยะนะยังยังยังก้าวหน้ามั่นคงดีเหมือนเดิม และดีขึ้นตรงที่ดาวพุธย้ายแล้วเพราะว่า เขาเลิกกอดกับราหูแล้ว นะครับนะแต่ยังไงก็ พยายามเขาเรียกว่าอะไรนะทำบุญสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะเพราะอะไรเนี่ยดาวเกตอยู่พระบริ นะ เขาเรียกว่ายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นมันขวางทางมันอะไรท่านอยู่นะเข้าใจไหมดาวเกตอยู่ภพอริไงอ่าระวังนิดนึงนะตรงตรงจุดนี้มันก็คืออันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อเพราะดาวเกตเนี่ยไม่ได้มีคุณสมบัติในตัวเอง เขาเป็นดาวทิพย์เป็นดาวของวิญญาณธาตุ มันมองไม่เห็นมันไม่รู้ว่าผลมันจะออกมา เป็นลบหรือเป็นบวกแต่ เขาอยู่ในเรือนที่ไม่ดีเขาเรียกว่าทุกสถานภพเรือนทุกข์อ่ะนะอริอ่ะอุปสรรคปัญหา ดาววิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ในมาแสดงผลในเรื่องของ อุปสรรคปัญหาอ่าแล้วทำยังไงเราเราจะคุยกับเขาได้ไหมคุยไม่ได้วิธีการก็ต้องใช้ระบบใช่ไหม ศาสนาความเชื่อมาจัดการนะเรื่องพวกนี้เออถ้าเป็นดาวอื่นเนี่ยใช่ไหมมันยังมันยังมีตรรกะที่เป็นการกระทำไงใช่ไหมแต่ดาวนี้ดาวทิพย์ ดาววิญญาณเราจะไป เอาตรรกะอะไรไปจับเขาว่า ก็ต้องใช้ความเชื่อครับทำบุญสุนทานแต่สิ่งที่เราทำมันไม่ใช่ความงมงาย ทำบุญตักบาตรมันมันก็เป็นเรื่องดีถูกไหมสวดมนต์ไหว้พระมันก็เป็นเรื่องดี ก็ทำได้ครับไม่เสียหายไม่ต้อง กลัวใครเขาว่าเราอะไรหรอกเนาะ ไม่เสียหายแล้วก็เราไม่ได้ไปขอตังใครเวลาไปสวดมนต์เนี่ยเราไม่ต้องทำใครเดือดร้อนอยู่แล้วถูกไหมคนสวดมนต์อยู่อ่ะ สมาธิสวดมนต์ปากก็สวดมนต์การที่เราสวดมนต์ก็เท่ากับการที่เราไม่ได้ด่าใครมันก็เป็นบุญกุศลแล้วถูกไหมอย่างน้อยศีล เวลาสวดมนต์คือเวลาที่เราถือศีลห้าครบถูกไหมยกเว้นสวดไปตบยุงไปเท่านั้นแหละถูกไหมอ่าเราสวดมนต์เราไม่ได้ไปทำร้ายใครสวดมนต์เราไม่ได้ไปหยิบไปลักไปขโมยของใครสวดมนต์เราก็ไม่ไปยุ่งประพฤติผิดในกามกับใครสวดมนต์เราก็ไม่โกหกเราก็สวดของเราไปเราไม่ได้สวดไปแล้วก็ด่าใครไปใช่ไหมอ่าแล้วสวดมนต์ไปใครก็จะสวดไปดื่มไปใช่ไหมเนี่ยเวลาสวดมนต์อย่างน้อยมันคือการรักษาศีลห้าอย่างน้อยก็ชั่วขณะจิต ก็ถือว่าเป็นการดีนะครับยังไงก็โอเคแหละนะสำหรับท่านชาวลัคนาราศีเมษยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามกันมานะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆนะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ